ชูวิทย์มาแล้วจ้า
ผมมาบอกว่า ท่านรัฐมนตรี ท่านนายกอภิสิทธิ์ ผู้ปกครองก็เปิดเทอมเขาเดือดร้อนจริงๆหนังสือก็ยังไม่ได้ ไอ้ที่บอกเรียนฟรี
อย่าบังป้าย
มันแค่บางส่วน ไม่เชื่อผม จะต้องให้ผมเอาหลักฐานมาแสดง ผมบอกแล้วว่าผมเนี่ยปรารถนาดี เจตนาดี เรื่องของเรื่องก็คือ เปิดเทอมแล้วหนังสือยังไม่ได้ผมถามว่าเปิดเทอมแล้วทำไมหนังสือไม่ได้ คุณดูสภาพหนังสือ คุณดูสภาพหนังสือ เนี่ย หนังสือ เรียนฟรีแบบมีคุณภาพจะเรียนแบบนี้เหรอ เอ้าช่วยดูหน่อย หนังสือพิมพ์มติชน บอกว่านาย เลขาธิการคณะ เดินทางไปต่างประเทศยังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องนี้ ไม่ทราบแม้ว่าทั้งว่าโรงเรียนเปิดเทอมแล้วหนังสือนักเรียนยังไม่ได้เพราะอะไร เขาบอกว่า 80% บางโรงเรียนได้แค่ 50% บางโรงเรียนยังไม่ได้ เพราะอะไร เพราะอะไรพรรคประชาธิปัตย์ถึงทำ live stream นายกอภิสิทธิ์พูด live stream เทคโนโลยีทันสมัย แต่ทำไม นักเรียนไทยเรียนแบบนี้ครับ
แต่เราออกมาแบบว่าเอาให้เห็นตรงนี้ด้วย
ปกไปทางหนังสือไปทาง ผมอยากจะทราบ
แบบเห็น prop
ผมพูดให้ท่านชินวร ไปแก้ไข
เห็นป้ายด้วย
ผู้ปกครองเขาเดือดร้อนก็มาหาผม ไปถามเขาดูแล้วการเด็กนักเรียนพวกนี้ได้หนังสือครบหรือยัง กระทรวงศึกษาบอกว่าที่ยังได้ไม่ครบ ไม่เดือดร้อนเขาเพิ่งเปิดเทอม ผมบอกคุณอภิสิทธิ์ ทำ live stream พรรคเทคโนโลยีทันสมัย แต่นักเรียนไทยยังเรียนอย่างนี้อยู่ หนังสือเรียนเป็นมรดกขึ้นป .3 เอาของป .2 มาเรียนป .2 เอาป .1 มาเรียน เป็นมรดกอย่างเงี้ย แล้วผมบอกให้ ไอ้เรื่องเนี้ย มีเขียนอยู่ในนี้ด้วย วรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3ไม่ต้อง live stream ชูวิทย์ stream โปรดอ่านหน้า 31 เด็กเลี้ยงแกะ ช่วยอ่านให้หน่อย หรือไม่ อ่านตรงนี้ก็ได้ปั้นน้ำเป็นตัว ผมเจตนาดีผมอยากจะมาพูดให้ฟัง ก็มาหาว่าผมคำกับโรงนวดสองคำกับโรงแรม เอ๊ะ ผมไม่อยากจะโต้ กระทรวงศึกษาบอก ไปเดินทางไปต่างประเทศยังไม่ทราบเรื่องผมบอกโรงเรียนเปิดไปตั้งอาทิตย์แล้วยังไม่ทราบเรื่องแล้วไม่ต้องเรียนคนนี้เขาบอกว่า ไม่เดือดร้อนเพราะว่าเพิ่งเปิดไป7 วันเอง โรงเรียนเปิดไป7 วันเองนักเรียนยังไม่ได้หนังสือไม่เดือดร้อนเพราะเพิ่งเปิดเทอม รู้จักคำว่า introduction ไหม นักเรียนเขาต้องไปอ่านก่อนก่อนที่จะไปเข้าเรียน ไอ้ตรงนี้ นี่แหละครับคุณภาพ การศึกษาของรัฐบาลนี้ผู้ปกครองเขาเดือดร้อนผมเอาคำพูดมาพูดพี่ชินวร ผมกับผมสนิทกันไม่มีอะไร แต่งานก็คืองานผมบอกพี่ชินวรไปแก้พี่ชินวรมาบอกชูวิทย์เก่งโรงแรมเก่งโรงนวดผมบอกคำกับโรงแรมสองคำกับโรงนวด ไม่เป็นไร แล้วพี่ทำอะไร อ้าว หนังสือเล่มนี้ ผมไม่ได้ใส่ไฟ แต่ ผมหาหน้า32ไม่เจอ ช่วยบอกผมหน่อยประวัติศาสตร์ป.3 ที่เขาแจกให้นักเรียนเรียนกันเทอมเนี้ย นี่ครับ หน้า31เสร็จแล้วหายไปเลยครับ32ไม่มีครับ33ไม่มีไปโผล่อีกทีหน้า37ครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับที่เรียนฟรีมีคุณภาพเรียนแบบนี้ใช่ไหมครับ เห็นพรรคประชาธิปัตย์ทำ live stream โอ้โหสื่อสารทันสมัยเทคโนโลยีพรรคสูงส่ง แต่นักเรียนไทยไม่มีคุณภาพ หนังสือยังไม่ได้กระทรวงศึกษาบอกไปเที่ยวอยู่ ยังไม่กลับมา โรงเรียนเปิดเทอมแล้วยังไม่กลับบอกยังไม่ได้รับรู้เรื่องเขียนไม่ได้ยังไงอ่านเอาเองมติชนเป็นคนเขียนผมไม่ได้เป็นคนพูด นี่ฮะ อ่านได้เลย ดังนั้นผมบอกว่า ให้เรียนอินเทอร์เน็ต ฟรีเลย ผมแนะนำให้ทำ live stream ฟรีให้โรงเรียนทั่วประเทศ อ้าวอยากจะทำนักไม่ใช่เหรอ วันนี้ผมเจตนาดี ทำกับโรงแรม ด่าผมด่าไปเถอะไม่เป็นไร วันนี้ผมพูดให้ฟังยังมีอีกเยอะ นี่ครับ วรรณคดีลำนำ นี่ฮะ คุณภาพ การศึกษาไทยนี่ไงครับเรียนฟรีแบบมีคุณภาพเรียนสองส่วนนะปกไปส่วนไอ้นี่ไปส่วน ไอ้นี่ประวัติศาสตร์ป.3 เขาแจกนะเนี่ย เขาแจก โรงเรียนบางโรงเรียนได้บางโรงเรียนไม่ได้ไอ้ที่ได้ไปขาดหน้าหน้าไม่ครบครับ ถ้าผมบอกว่าเอ๊ะผมเป็นตัวแทนเนี่ย รับร้องเรียนเนี่ย มีประโยชน์ไหม ผมก็ความเดือดร้อนก็มาพูดแทนที่จะแก้ไขใช้สันดานนักการเมืองมาตอบโต้ผม ผมบอกว่าด่าไปเลยครับ
ชูวิทย์มาแล้วจ้า